เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ อำนวยพร ความสุข และความปรารถนาดี แก่ทุกๆท่าน ขอให้มีกำลังกาย กำลังใจ และสุขภาพที่แข็งแรง สติปัญญาผ่องใส มีศรัทธาและความสำนึก ในการประพฤติ และดำรงตน ในกรอบของความดีงาม ถูกต้อง และพอเหมาะพอควร มุ่งมั่น ที่จะร่วมกันสร้างประโยชน์ ให้แก่ประเทศชาติและส่วนรวม ในการทำงานใดๆก็ดี ย่อมต้องมีความผิดพลาด ความบกพร่องเกิดขึ้น เป็นเรื่องธรรมดา หากความบกพร่องนั้น นำไปสู่การเรียนรู้ ที่จะแก้ไข ปรับปรุง ข้อผิดพลาด หรือข้อบกพร่องที่ผ่านมา ให้กลายเป็นบทเรียนแก่ตนเอง ผู้อื่น และส่วนรวม สิ่งนั้น จึงจะเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ หรือเกิดบทเรียน ทั้งนี้ประสบการณ์และสติปัญญา ตลอดจนความรู้ ความสามารถ ที่จะนำมาใช้ เป็นเครื่องกำกับตนเอง ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดหรือบกพร่อง ซ้ำอีก อันจะอำนวยให้บังเกิดผล ในอนาคต ที่เหมาะสม เหมาะควรนั้น คือการ บังเกิดขึ้นของความเจริญ และความเป็นมงคล อย่างแท้จริง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วย พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงปกป้อง คุ้มครอง ให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญและความเป็นมงคล ตลอดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้และตลอดกาลทุกเมื่อไป
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างเป็นตราพระปรมาภิไธยวปร และตราพระนามาภิไธยสธ เมื่อเปิดบัตรพระราชทานพร ด้านขวามีพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ใต้พระบรมฉายาลักษณ์ ระบุพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธย และพระนามาภิไธย